ปรับคุณภาพการแสดงผลง่ายๆ ด้วย Graphic Preset ในอัปเดตล่าสุดนะครับ ก็ทาง Fusion ได้ปล่อยตัวอัปเดตมานะครับ ก็จะมีในเรื่องของการแสดงผลด้วยนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับก็จะมาให้ดูปุ่มใหม่นะครับที่มีชื่อว่าตัว Graphic Preset นะครับ ปกติแล้วเนี่ยการแสดงผลของตัว Fusion นะครับเขาจะไม่สามารถปรับตัวความเข้มข้นของพวก Effect Special ต่างๆนะครับ ในตรงนี้เราสามารถปรับเองได้แล้วนะครับในตัว Graphic Preset นะครับให้เราลองกดไปที่ Performance นะครับ ตรงนี้ตัว Fusion นะครับเขาก็จะไปปิดในเรื่องของพวกการแสดงผลพวกแสงเงาการลบพวกรอยหยักต่างๆออกไปนะครับ ซึ่งมันก็จะเหมาะกับเวลาที่เราเปิด part ที่มีจำนวนชิ้นมากๆนะครับ หรือว่าถ้าใครต้องการจะให้มันแสดงผลนะครับเป็นแบบเพื่อเน้นความสวยงามนะครับ เราก็ปรับเป็น Quality นะครับ ก็จะมีการเพิ่มพวก Texture พวกแสงเงาอะไรพวกนี้เข้ามานะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ซอฟต์แวร์ที่ราคาดีที่สุดสำหรับสั่งซื้อบนเว็บไซต์เท่านั้น ซื้อกับเรามั่นใจได้เลยว่าราคาถูกและคุ้มที่สุด สามารถผ่อนชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้นานสูงสุด หก เดือน โดยไม่มีค่าธรรมเนียม